นะครับ เราเข้าถ้ำกันแล้วนะครับ
ไม่เห็นมีที่เลยแม่
แล้วหนุ่มหันหลังมองไปดิ ข้างหลังไม่มีอะไร
ข้างหลังเราไม่มีอะไรเลยนะครับ
อุ๊ยเย็นนะเนี่ย
มันมาจาก
เย็นนะเนี่ย
ความเย็นมันระบายออกมาจากหินไง
มันคือถ้ำอ่ะ
ต่อแล้วคะเนี่ยเราต้องไปต่อใช่ไหม
พี่ Nawynn พูดเร็วลูก เราออกจากถ้ำแล้วครับ
ใช่ไหมคะออกจากเราต้องไปต่อใช่ไหมตอนนี้ตอนนี้เราต้องไปต่อเหรอ ไปไหนต่อลงมาเลยครับปิดไฟได้ไหมลงเลย
ปิดเลยลูกปิดไฟด้วย
พ่อลงเลยเหรอ
ใช่มันลงปิดไฟเลย
แค่นี้เองนะ
ไปเรื่อย
อ้าวให้ตะลุงปิดปิดไง
พระนุ่มปิดให้หนูหน่อย
กดค้างอะลูกกดค้างปุ่มที่สองอะ
ฮะ
ปุ่มที่สองกดค้าง
ปุ่มที่สอง
ปุ่มอันไหน
ไหนนะ
โอเค
ขวา
ช้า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 ดูทางด้วย ดูทางด้วย
ต่อต่อไม่ต้องถ่ายไม่ต้องแวะ ทางลงเลยครับ
ไอ้หมวยถ่ายได้กู
ทางลงเป็นอย่างนี้เลยครับเป็นบันไดเหมือนขั้นบันได
เดี๋ยวกูอ่านประวัตินี่เราจะไปไหนกันนะครับ
น่าจะไปหาไดโนเสาร์หรือไม่ก็อะไรสักอย่าง
ไดโนเสาร์มีเหรอครับนี่
ด้วยแมลงมีแรง น่าจะมีนะครับ
โอเค
ผมไม่รู้อะครับ
ค่อยๆเดินครับ น้องไม่เคยมา นี่เรียกหุบป่าตาดครับ
ตัวใหญ่ๆอะไร
แมงมุมลูก แมงมุมเขาตายแล้วครับ
นี่หมอนดูดอกอะไรเนี่ย
ขึ้นมาปิดฝั่งนี้
ธรรมดา
คือที่เราเจอเนี่ยกางเกงกือในรูปนี่เกิน
โอ้คุณยายเก่งจังเลยค่ะ เก่งมาก เราเหนื่อยจ้ะ
ไปไหนต่อครับ ไปครับนำเลย
อันนั้นเขาเดินป่าค่ะพ่อ
ที่มีของเก่ง
ไม่อากาศเขาให้ไปทางนี้หรือเปล่า
ใช่เหรอ
ไปเขาให้ไปทางนี้
ไปครับ
อุ้ยหนูกลัวที่คือมังกรแล้วอ่ะ
ต้องดูดีๆครับ
ไหนอ่ะ ไม่เห็นมีแต่มันไม่จะมีอ่ะถ่ายรูปกิ้งคือไปให้
พี่หวานเดินกับน้องเปล่าเดินกับน้องพัดลมอยู่กับน้องเลย
เดินกับน้องไปพัดลมอยู่ตรงนู้นค่ะ
พัดลมอยู่กับน้องเลย
หมายบอกว่า เป็นเมืองกรุงอยู่ดีๆ พามาเดินอะไรเนี่ย แต่ทางเขาดีอยู่นะ
ทางทางทาง
นี่มีป้าย
เฮ้ย
ลิงมันอยู่ไหนอะ
เฮ้ย
อะไรป่าตาล
ตาลหรือเก้า
ตาด
เก้า
พูดถึงพูดถึงถ้าฝนตกมาแล้วระบายไงเนาะลงดินเหรอ
ดิน
หุบป่าตาดนี่ไงป่าตาดต้นตาดเนี่ย
ใช่
มีเสียงลิงด้วย
ครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ขึ้น
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ลูกไม่ใช่ลูกดูข้างล่างลูก ทางทางที่หนูต้องหลบลูก
เพราะว่าหลบหลบน้องก่อน
โอ้มา
ไอ้ตะเป๊ทำดีจะล่วงจับดีๆ
เออไม่ถ่ายรูปกันเลยเหรอ
ไม่เน้นถ่ายเน้นเดิน
ถ่ายรูปก่อนนะ
ถ่ายหรอกเดิน
แล้วถ่ายบนหินไง
ถ่ายรูปนะ
ตอนนี้ ผมเจอป่าที่ใหญ่มากเลยครับ อยากออกจากที่นี่ไปเร็วๆเราเราเราเดิน อุ้ยนี่ไงอันนี้ฮะเขาไปไหนกัน เออลองเข้าไหมเขาไปไหนกัน
นี่ขึ้นไปถ่ายนู่นน่ะ
เขาไปไหนกันนะลองเข้าไหม
น้ำขึ้นแต่ไม่ขึ้นเลย
เหมือนไม่มีอะไรข้างใน
ไม่ ขึ้นได้
อ๋อได้เออสามคนด้วยกัน
ว้ายนี่คือ
ไหนกิ้งกือครับ
ไหน
แล้วลงไปทำไมน่ะเลอะ
ไม่ขึ้น
อ๋อกิ้งกือจริง
ไหน
อุ้ยอุ้ยไม่ใช่
อ่ะไป
ใช่เดือนเข้าอ่ะ
กิ้งกือนี่กิ้งกือ
อ่ะเข้าไปสิครับ
โอ้โหดูทาง
ไม่ขึ้นหรอกลูกไปงี้ดีกว่า ไปอย่างงี้ลูกนวิน ข้างบนมันเขาไม่ทางขึ้นไปขึ้นทางนี้
นี่อันอันนี้คืออะไร อุ้ยต้นเหมือนที่
ขึ้นทางไหน
เดินตามทางตามรูทนี่
เราไปปะ ต้นไม้ยักษ์นี่
จริงๆเขาไม่ให้ไป
ต้นไม้ยักษ์เหมือนกันเนี่ย
เฮ้ย ไอที่ไม่ที่เราไปเลยใช่เลยเนี่ย
พุทอน ใช่ครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันมั้งเนี่ยนี่กระทง
นี่
อะไร
ไม่แต่ต้นนี้ไม่ไม่อยากเข้าอ่ะ หนูอยากเข้า
เอาเข้าไปเข้าไป
ทุกคนเข้าไหมเนี่ย
ไปคนเดียวเลย ไม่เข้าถ้าไม่เข้าก็รอตรงนี้ลูก
ไปไปกับลูกเลย เอาไป
เอา
เอาไปสิ
ไปไหน
พี่หวานเขาไม่เข้าลูก
ถ่ายรูปข้างบน
หนูเข้ามาสิเร็ว
โอเคพี่บอกไปไปไป
มาพ่อดำลูก
พัดลมอ่ะพัดลมถือดีๆพัดลมถือ
โอ้โหอันนี้ผมไม่เป่าแล้วแม่เป่าแล้ว
ทำไมอ่ะ
ขอดึงกางเกงขึ้นก่อน เดี๋ยวเผื่อเลอะ
ไม่เลอะหรอกครับ เดินช้าๆลูกนี่นี่ดิ
สูงอยู่เด้อ
เดินช้าๆนะครับลูก
ดูทางให้ดี
มันต้องปีนนะครับลูก
พี่หวานรอคนอื่นด้วย
พี่วินไม่วิ่งสิครับลูก พี่วินเดินช้าๆครับ
โอ้
พี่วินเป็นยังไงบ้างครับตรงนี้
เอามากเลยครับ
มันคือถ้ำครับ หนูเข้าไปดูสิ โอ้
พี่ไม้มาลงนี้อันนี้ลงยาก
เอาถ่ายรูปไง
อ่ะเข้าไปสิเดินเข้าไปสิ
เอาพี่หวานเข้าไปดิ
พ่อส่องไฟให้อยู่
เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเอามาดิ
เข้าไปถ่ายรูปแล้ว
ก็หินนั่นแหละลูก ตัวอะไรเขามาทำอะไร
อุ้ยหินเย็นเจี๊ยบเลยลองจับ
อ่า
ถ่ายรูปไปหันหน้ามา
ตบตรงไหน
ที่ที่ใหญ่มากเลยครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
เราไปดูกัน ดูป้ายก่อนครับ ป้ายเขาเขียนว่าอะไรนะ นี่
ดูป้ายก่อน
หินงอก เอาถ่ายรูป
ไม่ไปอ่ะ
เอาเข้าไปสิไปเลย ไปเลย
อันนี้น้องบอกที่เขามาถ่ายหนัง
ไปได้ไหม
อืมเป็นนาคี
นาคี
ใช่ไงนาคี เราต้องร้องเพลงปะ
น่า รู้แล้ว รู้แล้วเราจะ
เราต้องร้องเพลงปะ
เราเราจะเป็นหัวแถวได้ไง
ได้เลย
ร้องเพลงอะไร
นี่ไม่เห็นเหรอ
ทางนู้นไปได้
อ่าไปไป
ไปไหนกันอ่ะ
ดูครับ
ไปถ่ายรูปไปเฉย
ไม่หนูจะ ไม่เคยเห็นเห็นน้ำขิง
เฮ้ยมันต้องปีนนะ บอกให้ไปทางนี้ นั่ง
ถ่ายรูปไม่เป็นอ่ะ
ไปอะแก
เบลถ่ายกับหินเปล่า เขาน่าจะวนได้เนอะพี่เกมเนาะ ก็แต่จะวนกลับลูก
ฮะกลับทางนี้
เนี่ยป้ายป้ายไม่หนูอยากไปทางนี้ใหม่
เอาเลยกลับนี้
ไหน
อยากไปเดี๋ยวป่ะ
กลมๆที่เขา
เหมือนลูกหมาก
นั่นแหละที่เขาเอาไปทำลูกลูกลูกคิดลูกจากอะ พี่ไปไหนนี่แหละ
ใช่เหรอ
แต่ยางมันจะ
นาวินมาถ่ายรูปไหมลูก
เอออยากให้ยายดูหน่อย อ่าโอเค
ไปถ่ายตรงไหนอะคะถ่ายตรงนี้เหรอ
ตรงนี้น้องแป้ง
โอเค เมื่อกี้มุมเมื่อกี้ก็สวย
หันหลังมา หันหลังมาเร็วพี่หวานพี่นาวิน
หันหน้ามา
พี่นาวิน พี่นาวินหันหน้ามานี่เร็ว พี่นาวิน
วินลงไม่ได้
ครับวันนี้
เดี๋ยวไอ้คิวมันเตะหินเมื่อกี้
ผมเข้าถ้ำเลยละครับไปดูกันเลยที่ถ้ำ
เอาใครมาก่อน เปิดเปิดเปิดมาให้ แล้วก็เปิดหลายๆอันแล้วมันจะได้แจ้งอันเดียวมันต้องแจ้งก่อน พอทางขวาซ้ายมันหินแล้วไม่ขวาจะหินดาน
นี้หัวผมตกไปเลยครับ
ตรง
ตอนนั้นตรงนี้
อันเปล่าพี่นาวิน
โอ้ดูค้างคาวเต็มเลยครับส่องเข้าไปสิ ส่องให้แม่หน่อยเร็ว แม่จะถ่ายรูป อืมนี่ไงกลิ่นฉี่ค้างคาว พี่เกมกลิ่นฉี่ค้างคาวแน่เลย ที่นู่นอ่ะเนาะ
เราไปหลายๆคนมันก็เห็น
นู่นนู่น
ไม่ต้องรีบลูกไม่ต้องรีบเดี๋ยวหินมันบาด
มันเย็นมันมันอยู่
เอาแบ็ค
อืมไปฉุน
ไปดีกว่า
ที่เราได้กลิ่นต้นไม้ที่ต้นไม้ยักษ์อะลูก นั่นแหละคือฉี่ค้างคาวลูก
เป็นสายถือเป็นไม่ให้ขวาน
งูของเขางูอะไรเนี่ย อื้อหือกินฉี่ข้างคา ตอนนี้ครับเราเราเจอข้างเข้ากับขี่ขี่ข้างเข้าขี่มากครับ
ฉุนไหมครับ ฉุนไหมครับลูก กินฉุนไหมครับ
หุ่นมากครับ
ไหนเราส่องนกสิ
นกนี้ล่ะ
นู่นรังนกอยู่ตรงนู้น
ไหนครับ
เดี๋ยวแม่ให้ดูหน่อย
เดี๋ยวนกอยู่นี่
นี่รังนก
นี่ครับรังนก
นี่เห็นไหมนกนี่
เห็นนกปะ
เฮ้ย
นู่นเห็นนกปะ
เห็นนกไหมคะ
เห็น
นู่นเห็นนก
ส่องไฟสิ
นี่นี่
พ่อส่องไฟให้แม่หน่อย
พี่หวาน
พี่หวาน
พี่หวานเห็นนกยัง
พี่ตลก
ไม่เป็นไรรอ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 พี่หวานมา พี่หวานไปแล้ว
มา
นี่คือรังนก
มันคืออะไรครับลูก
รังนกครับ
นกอะไรนะ
ก่อนจะไปชมของ กด ไลค์ก่อนนะครับ
กดไลค์
ยังไม่จบเลยลูก ไปจะไปพูดข้างบนดีกว่ามันมืด อ่ะ
ตอนนี้นะครับผมออกมาแล้วครับและ กดไลค์
หันมาหาดูกล้องด้วยสิครับลูก
กดติดตามให้กับช่องนาวินด้วยครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย